อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผม Abae Infinity เช่นเคยครับ จะล่าชะโดเช่นเคยครับดูครับ เรามากับอุปกรณ์เราครับ นี่เรือสปีดโบ๊ทนี่ฟิลาโนแอนด์สเปโซครับ เดี๋ยวเราจะมา เอาออกครับ เอาออกเรือ เอาออกเลยครับ จัดไป ชูชีพอะไรต้องเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ ไปเลยโอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำกลางลงครับ
Ah, no dia.
อ๋อ
Ada tak ke?
Ada Ada Ada
Ah, saya baik tu kena dia.
อ๋อ Longgar keleh-keleh dah saya bang. Longgar dah.
Ada perek.
Oh, piring tak gerak. Piring kau murah kali.
Ada kok gak tu lah.
Ah, le pak mana ibu kak? Boleh sekor tadi. Boleh sekor tadi. Boleh le eh boleh apa le Pak Elo. Ke tume.
Umi, dengan mana ni ah?
Mai lelaki kata pergi kok ada hai gila ko.
Oh, ngata tu tak tahu.
Hah?
Ngata tu tak tahu.
Hah?
Itu nak.
Sorry.
Wah, sorry.
Jangan bahaya sudah.
Banyak hari tak main. Banyak hari tak main lah ni. Baik mana hari ya?
Ke nama duk mat tu kepala ni.
Mana?
Oh banyak tu tepi tu pecah tu. Banyak oh kalau jalan-jalan jalan apa alih.
Kego tu.
Lama. Banyak tu. Anak kau tengok tu.
Eh?
Kau tengok.
Oh, baik ya. Pergi mai ai.
Ah, ya, tak buat lagi.
Mana?
Tu ada kelapa dah.
Hai nak maksud tu eh. Dia boleh pergi atas dah dah ni. Payah tak ada fau eh. โอเคครับ นี่ครับเราลงเรือเลยครับ ไปดูฝั่งนี้ก่อนครับว่าจะมีตัวไหม ยัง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 ไม่โดนครับ มันแค่วอร์มครับ ไอ้ยาชิบหายเว้ย มึงจะติดบ้าอะไรวะ โอ้ปลายิ่งดุอยู่ มึงนี่นิสัยไม่ดีเลยเนาะ ปลามันดุอยู่มึงรู้ไหม ต้องใส่และกันสว่าง เฮ้ย ไปของมึงสิ จะไปไหนของมึงวะ โอ้ยไม่โดนครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ อืม โดนสักที ออกมา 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 โอ้โห โอ้ ใหญ่ไหมวะ อือหือ โอ้ย อือหือ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ยังมีแรงเหรอวะ โอ้ย ไปไหนอ่ะ โอ้ จัดไปครับ โห โห ว้าว มีห้าโลครับตัวนี้ ไอ้ย่า โอ้โห สี่หรือว่าห้าครับ ชัดเจนครับ black devil ของเราครับ โอ้ย ชัดเจนเลยครับ โอ้ มีห้านะครับตัวนี้ ว้าว อัลฮัมดุลิลละ โอเคครับ โอ้ ดุเกิน จัดไป ชะโด ไอชะโด ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ใหญ่ครับ ดูนี่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ มีห้าครับตัวนี้ สี่เกินครับ โอ้โห จัดไปครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ โอ้ สุดๆเลยครับอือหือ อือหือ กลิ่นหอมจัง สุดๆครับตัวนี้ กับชุดเดินครับ ดูครับติดปากครับ ไม่ทะลุไอ้ทะลุครับไม่หลุดแน่นอนครับตัวนี้ โอเค จัดไปครับ โอ้โห โอ้ กับชุดนี้เลยครับ เดี๋ยวจะโปรโมทให้หน่อยครับ เพราะว่าเบรกมันดีเกินครับ นี่ครับ Black Devil Demon นะครับ Demon ร็อก เบรก เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ กับขันไบซันครับ สิบ ยี่สิบ ครับ แล้วก็สาย พี อี Champion ห้าสิบ ปอนด์ครับ พี อี สี่ นะครับ แล้วก็สาย วี บี เอส จะเป็นของ วี บี เอส สายช็อตลิดครับ แปดสิบ ปอนด์ครับ แล้วก็เหยื่อสายแก้คันตัวตัวโปรดครับ ดูครับถลอกเลยครับ เห็นไหม ออกเหล็กแล้วเนี่ย แต่ยังได้อยู่ครับ อืออัลฮัมดุลิลละครับ โอ้ ชัดเจนครับ หาอยู่ตั้งนานครับเพิ่งเจอครับ โอเคจัดไปฝากด้วยนะครับ Abae Infinity คงไม่พลาดแล้วเรือนชะโดชาตินี้ โอเคครับ ก็ต้องขออภัยเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> โอเคฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จัดไปครับ โอเคครับ ได้ตัวแรกกลับบ้านได้ครับ ไปครับกลับบ้านครับดูปลาครับ <laughs> โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการยกเรือนะครับ ยกเรือยกเรือ จะยกเรือกันก่อนครับ ตัวนี้อ้วนหน่อยครับ โอเคครับทำการยกเรือแป๊บหนึ่งครับ โอเค สำเร็จเลยครับ ยกเรือเสร็จแล้ว โอเค
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ